ตอนนี้ได้ครบสามปีพอดี
ครับ
มีใบเพชรใบอะไรเรียบร้อยแล้ว
ซื้อ แสดงว่าพ่อพ่อสมศักดิ์เราใช้พ่อพันธุ์จริงเลย
ใช้พ่อจวนจริงตรงนี้ครับ
อืม
ทับแม่นได้เลยครับ
ฮะ
ครั้งเดียวเลยขึ้นนิ่มมาก
ครับ อืมพ่อ
เนี่ยเขาทับทั้งหมดเลย
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สุขคนครับ เกษตรบ้านบ้านวิถีใหม่ สร้างรายได้ครับมาฮอดจอดถึงแล้วครับมื้อนี้ผมหนุ่มโพไซ สิพาพี่น้องมาเบิงการเกษตรด้านการปศุสัตว์นะครับ พิกัดอยู่ตำบล ท่าหลวงอำเภอท่าหลวงจังหวัดลพบุรีครับพี่น้องครับศักดาฟาร์มวัวครับพี่น้องครับไปเยี่ยมไปชมน้ำกันเลยตอนนี้คุณพ่อครับผมสวัสดีครับผม
เอออย่าไปนั่นสวัสดีครับผมสมศักดิ์ทรงศักดิ์ครับ
ครับ
อยู่บ้านเลขที่สองหกหนึ่งหมู่ที่สี่ ตำบลท่าหลวงอำเภอท่าหลวงจังหวัดลพบุรีครับ
ทราบข่าวว่าเมื่อนี้คุณพ่อมีวัวงาม
ก็มี
<laughs>
ก็ปีที่แล้วมันมีหลายตัวปีแล้วขาย ขายไปหมดครับ
ครับ ค่าพี่หมดหรือพ่อ
ตัวนี้ผมซื้อมาจาก เอส อาร์ วัน ซื้อมาคู่หนึ่ง
อืม ครับ
แล้วคู่เขาอะไอ้เจ้าเนี่ยมันเหลือเจ้าเพชร
ครับ
เจ้าทองผมขายไปที่ นครปฐมโพธารามนะ
ครับ โอ้
ขายไป ตัวพี่เขาขายไปเมื่อปีที่แล้ว
ครับพ่อ
แสนสองหมื่น
ครับ
แล้วเหลือตัวเขาเนี่ยเอาไว้ทำพ่อพันธุ์เนี่ยเนี่ยนะลูกเขาน่ะตัวเมียตัวนั้นลูกเขาเนี่ยนะเขาให้ลูกสวยมากแม่เรา
อืม โอ้ ครับพ่อ
เนี่ยนะตัวนู้นน่ะตัวเมียตัวเล็กนะ
อืม โอ้ครับพ่อ
ลูกตัวแรกเขาเลยเนี่ยตอนนี้เขาได้สามปี
ครับ ครับ
ตอนนี้เขาได้สามปี แล้วก็ทับ ทับจริงมาเลยนี่แล้วตัวนู้นทับกับแม่นี้
ครับ
แม่นี้ แม่นี้ซื้อมาแสนสี่
อืม
แม่ที่ก้มหัวนะ
โอ้ครับ
เมื่อลูกเขาออกมานะลูกเขาสวยมากลูกเจ้าเพชร
ครับ อืม
เนี่ย
ครับ
ตัวเนี้ย
โอ้
ไอ้ตัวนี้อยู่ตอนนี้ได้ห้าเดือน เดี๋ยวเขาซนพอดี
ครับ อื
งัวมันน้อยเลยผมต้องเจาะสะพาย
ม ครับ
มันออกไปยุ่งของเขา
สนตะพายแล้ว
ครับ
ครับ อันนี้คือลูกพ่อเพชรพ่อเพชรคือ
ตัวนี้ สวดทรงเขาดีมากเลยครับ แต่ตอนนี้ผมก็ไม่ได้ขุนอาหารเลย
ครับ
ผมปล่อยให้เล็มหญ้าข้างๆบ้านนี่
อืมครับพ่อ อันนี้
เพราะว่างัวผมเหลือน้อยแล้วผมก็ไม่ได้ลงทุนอะไรมาก
อันนี้ลูกลูก
ลูกเจ้าเพชรครับ
เพื่อนลูกเจ้าเพชรทั้งหมดเลย
ตัวเมีย ห้าเดือนครับตัวนี้
ครับ ตัวเมียห้าเดือนนะพ่อเนาะ
ครับ
ครับตัวนี้ก็คือ
ตัวตัวนี้ตัวนี้คือแม่ครับแม่ของตัวนี้ครับ
อืม
ตัวนี้ เนี่ยเนี่ยแม่เขาแม่ของ
อืม
ไอ้ตัวนี้ยังไม่ตีเบอร์ยังไม่ได้ตั้งชื่อเนี่ยตัวนี้ครับตัวนี้แม่เขาครับ
ครับพ่อ โอ้ ครับผมอืมอืมอืมครับอันนี้คือพ่อพันธุ์
เนี่ย คู่แม่ลูกผมก็ถ้าว่าได้ราคาก็จะปล่อยแต่ยังไม่ได้ตีเบอร์ผมจะต้องจดใบก่อนให้ตีเบอร์แล้ว
ครับ
ส่งจดใบ
อืมเป็นลูกของเจ้าเพชรทั้งหมดเลยใช่ไหมครับพ่อ
เป็นลูกเจ้าเพชรครับตัวแรกเขาเลย
โอ้ ครับ อืม
บอยสุดเขาเลย
อันนี้เจ้าเพชร
ตั้งแต่เด็กจนบอยสุดออกมาเนี่ยตอนนี้ได้ครบสามปีพอดี
โอ้ ครับ
มีใบเพชรใบอะไรเรียบร้อยแล้ว
ซื้อ แสดงว่าพ่อพ่อสมศักดิ์ก็คือศักดาฟาร์มวัวของเราเนี่ยก็คือ
ครับครับครับ
เรา ใช้พ่อพันธุ์จริงเลย
ใช้พ่อจวนจริงตรงนี้ครับ
อืม
ทับแม่นได้เลยครับ
ฮะ
ครั้งเดียวเลยขึ้นนิ่มมาก
ครับ อืมพ่อ
เนี่ยเขาทับทั้งหมดเลยทีนี้ถ้าเรา ผสมจริงอ่ะ เขาจะจับเขาเองอะไรเองปล่อยอยู่แล้วพอรู้ว่าเริ่มเป็นเมือก นะ
ครับ
แล้ว แล้วก็จะจัดการเขาเองจนกว่าจะเดินหนีแล้วก็เอากลับได้เลย
อืม ครับ อืม เคยเห็นตัวจริงเลย
นี่ก็รับจ้างผสมอยู่ครับ
ครับผม อันนี้เพราะ
ตัวนี้รับจ้างผสมอยู่สามพันห้า
ครับครับ
ค่ารถห้าร้อย
อืม
เราผสมอยู่สามพัน
ครับ
ถ้าพวกพวกกันใกล้ๆนี้ก็ ว่าราคากันอีกเรื่อง
ครับ ปล่อยไหมครับคุณพ่อ <laughs> ปล่อยไหมครับ
อ่า ตัวนี้คิดว่าจะปล่อยครับ
ครับ
คิดว่าตอนนี้งัวผมเหลือน้อยแล้วเพราะว่าผมอายุมากแล้วไง ผมก็จะปล่อยปีแล้วปล่อยไป
อืม
เจ็ดแปดแม่
ครับ
ปีนี้งัวที่เหลือ ก็เหลือเจ้านี้ตัวหนึ่ง
อืม
ตัวนี้กระดูกขาดีมากเลยครับ
ครับ
แบบไข่อะไรเสมอตรงมาให้ลูกใช้ได้
อันนี้คือลักษณะเด่นของของการดูวัวพ่อพันธุ์นี่
เอสอาร์ วัน หกทับหนึ่ง
เอชอาร์วัน
ตัวนี้ อ่าเอสอาร์วันเนี่ย
หกทับหนึ่งนะพ่อเนาะ อืม โอ้
ตัวนี้ก็มีใบเพชรพร้อม
งามมากครับ
ถ้าใครสนใจให้โทรติดต่อมาได้เลยเพราะว่าช่วงนี้ผมอายุมากแล้ว
ครับ
ไม่มีลูกน้องแล้วอะไรแล้วเนี่ยผมสองคนอยู่สองคนตายายก็อายุมากแล้วว่าจะเอาไว้น้อยๆจากแม่สองแม่
ครับ ครับ อืมวิธีการวิธีการดูวัวให้
ตอนแรก
งามๆแล้วก็สวดทรงลักษณะเขาดูยังไงพ่อ
ต้องดูหลังครับดูหลังให้ตรงข้อขาให้ใหญ่
ครับ
ครับแล้ว แล่งหน้าแล่งหลัง
ครับ
หนังเราต้องหนาและแล่งหน้าแล่งหลังเราต้องพื้นดี
อืมครับ
แล้วก็บาน ของเราใบหู
ครับ
ครับคือเราดูวิธีดูขาหลัง
ครับ
จะยืนตรงเป๊ะเลยครับยืนตรงเป๊ะหลังจะตรงไปจุดสุดหาง
อืม พ่อ อันนี้คือลักษณะของการดูนะพ่อเนาะ
ครับพ่อ
พ่อปล่อยปล่อยเท่าไหร่ครับนี่
ตัวนี้ผมว่าเปิดอยู่แสนสามหมื่นครับ
แสนสามหมื่น
เพราะราคาตัวนี้มันตกมากเลย
เดิมเขาเท่าไหร่ครับเดิม
เดิมตัวนี้อยู่ประมาณแสนเจ็ด
อืมการที่จะนำไปใช้งานในการเป็นพ่อพันธุ์ได้เลย
ได้เลยครับไปถึงได้เลยตัวนี้มันเข้าสามปี
โอ้
แต่ตอนผมต้องดูไอ้วันเกิดเขาในในใบเพชรใบเพชรอีกที
ครับ
มันสามปีนิดๆอ่ะ
สามปี
ใช้งานได้อีกหลายปีครับ
พ่อสมศักดิ์ดูแลยากไหมครับเนี่ย
ไม่ยากครับเนี่ยแม่บ้านเขาเลี้ยงครับ
อืม
ผู้หญิงเลี้ยง
ครับสวัสดีครับ
แม่เข้าไปใกล้ๆ
<laughs> ครับผม
เนี่ยผู้หญิงก็
ผู้หญิงก็เลี้ยงได้
ผู้หญิงเลี้ยงได้อะไรเลี้ยงได้พอเขามาอยู่
โอ้ ครับ
ผมเลี้ยงแต่ว่าผมไม่อยู่เขาก็ดูเขาเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กครับตัวนี้
ครับผม อืม ครับอื เลี้ยงง่ายเลี้ยงเชื่องเนาะพ่อเนาะ สุดยอดเลย
เลี้ยงเชื่อง
ครับ
รู้เรื่องทุกอย่าง
ครับ
ไม่มีการตื่นครับ
อืม
ขึ้นรถลงเรือเนี่ยเนี่ยรถคันนี้นะ มันจะขึ้นไปทับเขามั่งไป นู่นไปนี่ก็จูงขึ้นรถได้เลย
ครับ
ไม่ดิ้น
อืมครับ สวดทรง
ไม่มีดื้อ
ขาหาง ไหล่หลังดีหมดนะพ่อเนาะ
เออหางใหญ่
โอ้หู
ขาดีเดินดีครับ
ครับ อืมอืมอืมครับโอ้
ส่งลูกได้ดีมากครับ
สุดยอดเลยครับพี่น้องครับ
ตอนแรกเขาจะแดงกว่านี้เยอะนะ
อืม
เนี่ยตอนนี้
ครับ
เนี่ยเดือนนี้เขาออก ออกเหลืองๆนิดนึงครับ
ครับผมช่องทางการติดต่อพ่อ
ศูนย์หกหนึ่ง สามหกแปด หกหนึ่งสองสี่ สมศักดิ์ทรงศักดิ์
รอบหนึ่งพ่อ ครับรอบหนึ่งพ่อเบอร์ครับ
สา ศูนย์หกหนึ่ง สามหกแปด หกหนึ่งสองสี่
เบอร์นี้นะพ่อเนาะ
ครับครับ
วัวถ้าพี่น้องสนใจติดต่อได้เลย
ติดต่อได้เลยครับ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ